ในเช้าวันนี้นะคะ คุณเต่าก็ตื่นเร็วมากตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดนะคะ เพื่อที่จะมาทำอาหารอร่อยๆและสุขภาพให้กับลูกๆ แล้วก็คุณพ่อของเขาค่ะ เมนูที่จะทำในวันนี้นะคะ ก็เป็นไก่อบในเตาค่ะ หรือว่าไก่ย่างนั่นเองนะคะ คุณเต่าก็ทำการหมักไก่ไว้ตั้งแต่คืนก่อนแล้วค่ะ แต่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเตรียมทุกอย่างไว้ตั้งแต่คืนก่อนแล้วนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ใช้เวลานานมากเลยค่ะกว่าที่จะเตรียมทุกอย่างเสร็จนะคะเพราะนอกเหนือจากการเตรียมอาหารแล้วเนี่ยเราก็ต้องคอยดูแลแล้วก็ตรวจตราความเรียบร้อยของลูกด้วยนะคะ สรุปเช้าวันนี้ก็ไม่ได้ลงไปส่งพวกเด็กๆค่ะ วุ่นวายจนเตรียมตัวแต่งตัวลงไปส่งลูกไม่ทันนะคะ ก็เลยให้ลูกๆลงไปกันเองค่ะ เอาละค่ะเช้านี้นะคะ คุณเต่าก็จะมาทำอาหารเช้าให้กับตัวเองนะคะ สรุปทำให้พ่อละมุดพ่อละมุดยังไม่ได้ลองเลย เพราะว่าต้องการที่จะแช่แข็งให้มันแข็งเย็นดีเลยแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเนยเนี่ยมันแข็งตัวแล้ว และเนี่ยแหละคือความอร่อย เดี๋ยวให้ดู แต่ต้องบอกว่ารอบนี้ตับไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ อ่ะเดี๋ยวจะมากินกันเลย หอมเนยนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นขนมปังเอาเนยแข็งเกินแป๊บหนึ่ง จกลงไปเข้าไปข้างใต้ เราจะเอาตับข้างใต้มากกว่าตัวเนยข้างบนนะคะ นี่นะคะ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับขนมปังแผ่นหนึ่ง จะประกบอีกแผ่นก็ได้นะแต่คุณเต่าก็กินแผ่นเดียวแบบนี้แหละ หลังๆนี่กินแผ่นเดียว นะคะ ก็ อ่ะให้เนยก็เป็นก้อนๆแบบนี้แล้วไม่เป็นไร ก็บางส่วนก็อาจจะไม่มีเนยไง บางส่วนก็จะมีนะคะ เอาละเท่านี้ ปิด นี่นะ ง่ายไหมกินทุกเช้านะคะ แล้วก็กินได้หลายมื้อด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวช้อนออกก่อนเดี๋ยวไม่งามเดี๋ยวไม่งาม การกินแบบคุณเต่านะคะ เราก็จะบีบมะนาวจ้ะ คือมันแก้เลี่ยนอ่ะ มันก็จะแซ่บอะไรเงี้ย แล้วเท่านั้นไม่พอนะคะ เราก็จะจัดวางเรียงพริก เวลาเรากินเราก็จะพับก็ได้ จะกินแบบไม่พับก็ได้นะคะ นี่ก็แล้วแต่ อันนี้คุณต่อจะกินแบบพับนะคะ อร่อยมาก อยากให้ลองนะคะ แต่ถ้าอยากกินแบบไทยก็เอาข้าวร้อนๆมาแล้วก็เอาตับมาคลุกนะ เอาพาเท่เนี่ยมาคลุก <laughs> แต่มันก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบรสชาติยังไงเนาะยังไม่เคยเหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าจะอร่อยแหละ นี่นะคะก็จะเป็นแซนด์วิชพาเท่ แซนด์วิชตับบดของคุณเต่านะแล้วก็ใส่พริกใส่มะนาวเข้าไปด้วยนะคะโอ้โหน้ำลายแตกยังไม่จบนะคะ นี่คุณเต่ามีชาด้วยวันนี้ดื่มชาแบบอังกฤษนะคะ แบบอังกฤษคือยังไงก็เป็นแบบชาดำแล้วก็ใส่นมเข้าไป แล้วก็ คนอังกฤษที่เห็นนะ เพื่อนคนอังกฤษอ่ะเขาก็จะใส่น้ำตาลนิดเดียว คือจะไม่เหมือนแบบชาของคนปากีที่เขาจะใส่น้ำตาลหนักหน่อย คือวิธีการทำคล้ายๆกันทำแบบง่ายๆนะแบบไม่ต้องต้มกับเตาอ่ะ ก็คือเอาถุงชาดำใส่แล้วก็ใส่นมใส่น้ำตาล3ช้อนอะไรเงี้ยนี่คือสไตล์คนปากีเนาะ เราเคยมีเพื่อนปากีเหมือนกันไง แต่ว่าถ้าเป็นคนอังกฤษเท่าที่เห็นก็คือ เขาจะใส่นมไม่เยอะหรอกแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนชาดำของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้ชาของเขามากกว่าที่จะเป็นชาแบบยี่ห้อที่ไทยเราใช้อะเนาะก็จะเป็นชาของอังกฤษกลิ่นมันก็จะละมุนหอมอีกแบบนึงอะว่าแล้วคุณต่อก็คิดถึงชาอังกฤษมากอยากจะกินมันจะเป็นแบบ เป็นห่อแบบกลมๆอะค่ะมันจะมีหลายแบบมีห่อกลมห่อสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหาซื้อที่นี่ไม่ได้เลยคิดถึงมากนะคะเพราะเคยทำงานกับบริษัทจะมีแต่คนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีพวกชาแบบนี้มาเป็นครั้งคราวเราก็จะได้กินนะคะแบบเขาเอาล่ะเดี๋ยวไปกินจริงๆแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวรอติดตามต่อไปว่าจะมีอะไรหลังจากนี้นะคะซึ่งคุณเต่าก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เวลาผ่านไป มาละมาละ
Do, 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 yeah, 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 yeah. Da, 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 yes, yes, yes.
สำหรับมื้อนี้นะคะก็ทำเป็นอาหารง่ายๆเลยค่ะที่จะทำก็คือเป็นผัดบะหมี่กึ่งนะคะอันนี้เป็นเส้นบะหมี่ของเกาหลีนะที่มันจะไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลยนะคุณต่อก็จะเอามาผัดซื้อมานานแล้วนะคะ เพิ่งจะมีโอกาสได้เอามาทำในวันนี้เอาล่ะมาดูส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้างนอกจากบะหมี่กึ่งก็มีไข่เนาะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อบดนะคะแล้วก็หอมซอยกระเทียมสับนะคะแล้วก็ผักชีต้นหอมแล้วก็มีผักกาดค่ะก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะเดี๋ยวมาทำกันเลยจ้ะ สิ่งแรกที่จะทำก็คือลวกเส้นก่อนนะคะ เราก็จะลวกให้สุกประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ถึงกับแบบนุ่มนิ่มมากเพราะเดี๋ยวเราจะเอามาผัดอีกเนาะเดี๋ยวเส้นมันจะเละจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะเส้นก็ได้แล้วนะคะประมาณนี้เดี๋ยวจะเอาไปกรองน้ำนะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะนะคะจะมาเริ่มทำกันเลยอย่างแรกเนี่ยคุณเต่าก็จะเอาไข่มาผัดก่อนเนาะเอาลืมเจาะ น้ำมันขวดใหม่นะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ ใส่ไข่ลงไป ผัดได้ประมาณนี้ก็ตักใส่จานใส่ชามพักไว้ก่อนนะคะ เต่าก็จะเอาไข่ลงผัดทีหลังเนาะ เอาไข่ที่สุกแล้วลงผัดทีหลัง นี่นะ พักไว้ก่อน จากนั้นใส่น้ำมันลงไปอีก ก็กินน้ำมันกันเยอะเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยหอมแขก หอมหัวใหญ่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ ได้ประมาณนี้ก็ใส่เนื้อสับเนื้อบดลงไปนะคะ ใส่เนื้อเยอะเลยเนาะ เอาเถอะ กะว่ากินไปจนถึงตอนเย็นเลยนะคะ เหลือก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้กินวันถัดไปอะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าไม่เหลือก็ <laughs> ไม่แปลกใจค่ะ บ้านนี้ก็มักจะกินของหมดเร็ว จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ กะหล่ำลงไป จริงๆอยากจะได้แครอทด้วย แต่ว่าพอไปดูในตู้เย็นแล้วเอ๊ะไม่เห็น แสดงว่ามันหมด <laughs> ถ้าไม่เห็นแสดงว่าหมดนะคะ บางทีวารยำก็ชอบเอามาแบบมากินเล่นอ่ะ นางชอบแครอท แตงกวาอะไรแบบนั้น นี่ก็จะออกมาเยอะเลยเนาะ มีทั้งผัก มีทั้งเนื้อ มีไข่ด้วย ใส่เส้นเข้าไปอีกก็เยอะเลย แต่เดี๋ยวกะหล่ำมันก็จะหดอะนะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาการปรุง เราปรุงกันเลยดีกว่า ก็ใส่น้ำมันหอยลงไป ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม พริกไทยดำ หรือพริกไทยขาวก็ได้นะคะ แล้วแต่ เดี๋ยวคุณเต่าจะใช้สเตเวียแทน น้ำตาลนะคะ เมื่อกี้ใส่สเตเวียลงไปนิดหน่อยแล้วนะคะ ก็คือวันก่อนเนี่ยคุณเต่ามีโอกาสได้ฟังเนาะ เดี๋ยวคุยไปทำไปเพื่อนๆดูแล้วกันว่าคุณเต่าใส่อะไรไปบ้าง มีโอกาสได้ฟังน้องฟ้าใสจากเพจ ฟิตจังชั่นนะคะ ก็พูดเกี่ยวกับพวกสารให้ความหวานอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าWHO อ่ะเขามีการประกาศว่า ประมาณว่าอย่ากินไอสารให้ความหวาน แต่เหตุผลก็คือเนื่องจากว่ามันไม่ได้ช่วยในการลดความอ้วนนะคะ ซึ่งเอาจริงๆคนที่กินน่ะก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ได้ช่วยในการลดความอ้วน แต่ว่าที่เขาใช้แทนเนี่ยเนื่องจากว่า เขาต้องการที่จะลดการกินน้ำตาลนะคะ แล้วน้องฟ้าใสเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกแบบชอบค้นคว้าหาข้อมูลเนาะ คือก่อนที่จะเชื่ออะไรอ่ะเขาจะต้องค้นหาก่อน เขาจะตั้งคำถามแล้วเขาก็จะค้นหา ซึ่งชอบมากคุณเต่าชอบอะไรแบบนี้มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นการประกาศจากหน่วยงานใหญ่ก็อาจจะไม่ใช่หมายความว่ามันถูกต้องทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบสงสัยนิดนึง ถามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาก็ไปค้นหาข้อมูล หลากหลายเลยแหละ คือโอเค ไอสารให้ความหวานเนี่ยไม่ได้ช่วยลดความอ้วนก็จริง แต่ก็อย่างที่บอกไป แต่ว่า มันก็ช่วยให้เราไม่ไปกินน้ำตาลแทนว่างั้นเถอะ ดังนั้นเนี่ย ข้อเสียของมัน ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น โอเค มันไม่ ได้ให้คุณค่าทางโภชนาการ แต่ว่ามันก็ไม่เพิ่มแคลอรี่ไง ใดๆก็ตามน้องเขาก็จะพูดโดยสรุปแล้วกันนะคะ ว่าประมาณว่า คือสรุปแล้วเนี่ย คือมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร แต่ทุกอย่างต้องกินอย่างพอดี ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แม้กระทั่งสารให้ความหวานก็เถอะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถกิน สารให้ความหวานได้ทุกยังไงอะได้ตลอดเวลาไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็ต้องมีการควบคุม คนที่อยากลดความอ้วนเนี่ย โอเค กินสารให้ความหวานแต่ก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารด้วยไง ไม่ใช่ว่า ใส่สารให้ความหวานกับอาหารทุกอย่าง แต่ปริมาณการกินยังเหมือนเดิม ไม่ลดความอ้วนไอ้อะไรนะ ไม่ออกกำลังกาย มันก็ไม่สามารถลดได้ค่ะ มันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ในการที่จะ ช่วยให้เราแบบลดน้ำหนัก ลดไขมันอะไรก็ตามนะคะ ยังไงก็ต้องกินอย่างมีสติ คือคุณเต่าที่คุณเต่าชื่นชอบก็คือแบบเขาแบบมีการตั้งคำถาม คือมันเจ๋งมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบข้อมูลจากหน่วยงานใหญ่อะไรก็ตามนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเชื่อซะทีเดียว ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย โอ้โห ถ้าทางรัฐหน่วยงานใหญ่ประกาศออกมานี่เราเชื่อทันทีไม่ต้องไปดูเหตุผลอะไรหรอก แต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็จะแบบมีการค้นคิด มีการ ค้นหาข้อมูล ไปอ่านบทความวิจัย โอ้โห แบบจริงจังมาก คือถ้าเขารู้สึกสงสัยอะไร ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเนี่ยเขาก็จะไปศึกษาอย่างจริงจังเลยทีเดียว แล้วก็มาแบ่งปัน เพื่อนๆที่ติดตามว่างั้นเถอะ ซึ่งชอบมากค่ะ ยังไงใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องออกกำลังกายนี่ไปติดตามได้เลยนะ Fit Junction นะคะ ชอบมาก เอาล่ะ พูดไปพูดมาก็ จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ชิม เมื่อครู่ชิมไปแล้ว อร่อยเรียบง่ายมาก ขาดความเข้มข้นหน่อย ต้องเติมซีอิ๊วลงไปนะคะ แล้วก็เติม สารให้ความหวาน สเตเวีย ลงไป ทุกอย่างใช้อย่างพอดีค่ะ เอาล่ะ เมนูนี้นี่แบบกินได้หลายมื้อเลยนะคะ <laughs> ออกมาเยอะมาก ไม่เป็นไร ถ้ามันจะจืดจะแบบหวานน้อยไปอะไรก็ตามเดี๋ยวค่อยมาปรุงทีหลังนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วล่ะ เราก็จะโรยหน้าด้วยผักชีต้นหอม เป็น ผัดบะหมี่กึ่งนะคะ แต่ว่าเส้นเนี่ยจะต่างจากเส้นของไทยหรือว่าเส้นเอนโดมี่เนาะ เพราะว่าเส้นไอ้บะหมี่เกาหลีเนี่ยมันจะนิ่มนุ่มกว่านะคะ ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบค่ะ อร่อยมากมาย นี่ถ้าปรุงเข้าไปอีกก็จะแซ่บเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหาร มื้อนี้นะคะ
และพอตกกลางคืนนะคะ ก็มีงานอีกแล้วจ้ะงานแม่ไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสื่อการเรียนการสอนที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้ร้องขอให้คุณแม่นะคะ <laughs> เป็นคนทำให้กับลูกค่ะ แต่ก็เฉพาะกับเด็กอนุบาลเท่านั้นนะคะ คือทุกวันเนี่ยคุณครูเขาก็จะส่งข้อความมาว่าเด็กๆเนี่ยมีการบ้านอะไรบ้าง แต่อันเนี้ยจะไม่ใช่เฉพาะของมารยามนะคะ ของตาต้าของมินนาด้วยเหมือนกัน ก็คือเน้นย้ำอีกทีว่างั้นเถอะ แต่ว่าพอเข้าสุดสัปดาห์เนี่ยคุณครูของมารยามเนี่ยก็จะส่งข้อความมาแล้ว แล้วก็ส่งเป็นใบงานว่าเราจะต้องประดิษฐ์อะไรบ้างให้ลูกสาวน้อยนะคะ คุณต่อก็ทำไปบ่นไปแบบบ่นไม่หยุดจริงๆ <laughs> คือเรารู้สึกว่าทำไมแม่จะต้องมาลำบากทำอะไรแบบนี้ให้ทุกสัปดาห์ แล้วแบบในใบงานเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เอาของที่แบบยังไงอะรีไซเคิลมาทำซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ คือบางอย่างเนี่ยเขาก็บอกมาด้วยนะว่าให้ตัดภาพจาก magazine อะไรแบบเนี้ย คือเราก็ไม่มี magazine อะสมัยนี้เขาไม่อ่าน magazine กันแล้ว แล้วต่อให้มี magazine เนี่ย แล้วก็เอาไปตัดมันก็เป็นการแบบเหมือนแบบ ใช้อย่างสิ้นเปลืองนะในความรู้สึกคุณเต่ามันก็แบบไม่ใช่การรีไซเคิลอย่างแท้ true สุดท้ายแล้วเราก็จะต้องเอากระดาษใบใหม่เนี่ยแหละ เอาอุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ยแหละมาประดิษฐ์ของให้ลูกนะคะ แล้วพอใช้เสร็จสัปดาห์หนึ่งสุดท้ายคุณเต่าก็เชื่อว่าคุณครูเขาจะต้องจับทิ้งแน่นอน ด้วยเหตุนี้แหละคุณเต่าก็เลยบ่นไปจ้ะ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้ไงจริงๆ มันยังมีอีก2อย่างที่คุณเต่าต้องประดิษฐ์ แต่อันเนี้ยก็ประดิษฐ์ไว้ก่อน เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยประดิษฐ์อีก ก็ต้องทำให้ทันก่อนวันจันทร์นะคะ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยก็ต้องส่งไปกับมารยามนะคะ เพื่อให้เขาเอาไปให้คุณครูที่โรงเรียนแบบนั้นนะคะ เอาจริงๆคุณเต่าก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องมาทำแบบนี้ทุกสัปดาห์แล้วมันก็มีเยอะมาก คือถ้านานๆทีแบบเดือนละครั้งสองครั้งเนี่ยคุณเต่าพอเข้าใจไง แต่ก็ไม่รู้โอเคการเรียนการสอนปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ แต่เราก็รู้สึกนึกถึงคุณแม่บางคนที่เขาอาจจะไม่มีความสามารถมาทำอะไรแบบนี้เลย แล้วอีกอย่างมันก็สิ้นเปลืองด้วยค่ะ มันต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะมาก แล้วอย่างแม่ที่ต้องทำงานนอกบ้านกลับเข้ามาก็เหนื่อยแล้วนะ ยังจะต้องมาประดิษฐ์อะไรอย่างนี้อีกอะ มันก็เลยแบบบ่นไม่หยุดจ้ะ <laughs> สำหรับคนที่เป็นคุณครูดูคุณเต่าอยู่ก็อย่าว่ากันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของผู้ปกครองเนาะว่าแบบทำไมฉันต้องมาทำอย่างนี้นะ ทุกวันเนี่ยลูกก็มีการบ้านก็ต้องสอนการบ้านให้ลูกอยู่แล้ว คือแล้วก็ชีวิตฉันเนี่ยมันก็มีอะไรเยอะมากเลยที่จะต้องทำ ทำไมฉันต้องมาทำสิ่งนี้ <laughs> อาจจะเป็นด้วยเพราะว่าสมัยเรียนคุณต่อก็ไม่ค่อยชอบวิชาพวกประดิษฐ์ประดอยอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ พอต้องมาทำก็รู้สึกนิดนึง แต่สุดท้ายมันก็ต้องทำนั่นแหละเนาะ ก็บ่นไปทำไปจ้ะ ก็บ่นให้เพื่อนๆฟังด้วยเลยนะคะ สรุปนะคะ ถึงแม้ว่าจะบ่นไปแต่ก็ทำเสร็จนะจ๊ะ แต่ใดๆก็ยังเหลืออีก2อย่างที่จะต้องทำนะคะ อันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังก็จะทยอยทยอยทำแล้วกันนะจ๊ะ และงานของคุณเต่ายังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ งานสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็คือการตากผ้ารอบที่3ค่ะ